ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ อยากจะ dance กันไหมฮะ แต่เราไม่ได้เตรียมแผนเพลง dance มาทำไมไม่อยากเหรอทำไมอ่ะ เหนื่อยแก่แล้วป่ะ ยัง เพลงต่อไปนี้เนี่ย ให้สมมุติซะว่าคนร้องเป็นน้องก้าว
ผมเอง
น้อง
ผมนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตขึ้นมาด้วยนะครับ
ได้ ก็ให้ทุกคนใช้ดุล
เดี๋ยวแบบไม่เอาไม่เอาแปลว่าอะไรเนี่ย
ให้ทุกคนใช้ดุลพินิจตัดสินเอาเองว่าใครจะเป็นก้าว
ครับ
ใครจะเป็นน้องเอิร์ธใครจะเป็น
ฮะ
อีกคนหนึ่งใครนะ ฮะพีท
เฮ้ยแต่คนชอบเรียกฟลุ๊คว่าฟลุ๊ค10นะ
พีท
ฟุกสิบคืออะไรอ่ะ
10 นิ้วครึ่ง
อะไรอ่ะ ฮะ
ล้อรถหรือเปล่าจ้า
ทุกคนครับ
ครับผม
เพลงนี้เนี่ยขอให้ทุกคนจินตนาการว่าตอนนี้เนี่ยประหนึ่งเราอยู่ในงานมันไก่มาก
ของงานที่เวลานักร้องเขาร้องมาแล้วจะไปถอดเสื้อโชว์ใช่ไหม
อ๋อเก่งก็ต้องถอดแล้วดิ
ใช่
หุ่นดีสุดอ่ะ ขาวด้วย
เดี๋ยว
โอ้ยถอดเสื้อไม่ถอดกางเกง ทุกคนครับ ประหนึ่งว่าอยู่ในงานมันไก่มากนะฮะและทุกคนก็จะต้องปลดปล่อยพลังความร็อกให้เต็มที่
ครับ
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าร็อกยังไง ร็อกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ใจ
โอ้ สุดยอดจริง
ตามเขาไม่ทันจริง
พร้อมจะมันกันหรือยังฮะ
ไม่ถ้าเกิดจะให้มานี่คือ
ยังไง
ข้างหน้าต้องลุกขึ้นมายืนนะ
ได้ ลุกไหมลุกไหม
ลุกไหม
เอาบาง
ลุกแล้วเตรียมรับด้วยนะเดี๋ยวจะแบบบอดี้เซิร์ฟ
เหน็บจริง
อ๋อเขาบังอ่ะ
ไม่ไหว อ๋อ
นี่บอกไม่เอาบางเหรอ
ก็แอปทำเป็นเหมือนยืนอ่ะแต่ว่าเอาแค่ตัว
เวลาภาพถ่ายมานะอยู่ครึ่งตัวแล้วคุณก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยมันจะดูดีนะ
เอาเหมือนโดดอยู่นะ
เหมือนโดดอยู่เหมือนโดดอยู่
จ้า
เพลงนี้ครับ
ร้องเหอะร้องเหอะ
ใช่ครับ
ครับ
ผมกะจะให้ดนตรีมันขึ้นนานแล้วมันไม่ขึ้นสักทีไง
ไปโทษเขาอีก มองไกลๆมองไม่เห็นไฟแล้วแบบดูไม่ค่อยดี
โปรโมทล็อกหน่อยเร็ว
อ่ะ
สาบานว่านี่คือแนวร็อก
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา
ดูมือหน่อยเราฝั่งนี้ดูมือหน่อยเรา
ไม่นานแค่ไหนกับเพลงนี้ของเราไป
เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกันทุกวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่า
ไม่มีการมันไม่เคยขี้เกียจเดินระวังเวลาจะไม่ถูกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ
เริ่มถอนแล้วจ้า
นี่ร็อกมันต้องสะบัดผม
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ แต่เธอก็เจอ ไป
ต้องใส่เลย
ได้ชื่นใจ
เพลงก็เสียหมด
อยากจะรู้ไหมนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปและความทรงจำที่ดีทุกอย่างก็มา มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา
อยู่นิ่งๆทำไม
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรเสียไปไหนเสียไปไหน
มีอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ
ขอเสียงให้ดิวหน่อยแล้ว
ต้องฟังดนตรีดีๆเดี๋ยวเข้าไม่ถูก ต้องต่อไปเดี๋ยวช่วยกัน
รู้จักใช่ไหมเพลงนี้ไม่วัยรุ่นเกินไปนะฮะ
ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหย มา อยู่ตรงนี้บทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลาฉันหมดไปนานเป็นปี เพลงนี้ทุกในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ทุกในใจ
พี่ต้องเก็บไว้ใช้อีก2 วัน